ในช่องทางนี้มันยากขึ้น
ยากขึ้นครับ
เรามองอนาคตในส่วนของการขาย digital marketing ยังไง
ถ้าเราไม่ปรับปรุงตัวหรือวันนี้ถ้าเรายังยึดติดว่ายังแบบว่าชิวๆอยู่นะครับ
อืม
วันนี้เราจะถูกไล่ออกไปเลยจากระบบนี้นะครับเพราะว่าวันนี้มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
อืม
มันจะกำจัดอาร์ตไปแล้วรอบหนึ่ง
มันโคตรๆเลย มันจัดการเราไปแล้ว
เออขจัด
ใช่
รอบหนึ่ง
ยังไง
มันจัดการอาร์ตไปแล้วมันปิด account Facebook อาร์ต
เออ
เหรอ
Facebook ของคุณแม่สุดแล้วอาร์ตต้องไปขอกู้กลับคืนมานะเพราะว่ามันบอกว่าละเมิดบางอย่างอาร์ตก็บอกละเมิดอะไรหรอ
อืม
ไม่แล้วถ้าปิด account อาร์ตโอเคแต่ว่าปิด account แม่
แม่ด้วย
คือแม่ไม่ค่อยได้ยิงไง
อ๋อ โอเค
คือแม่ยิงน้อยมากคือแม่ยิงประมาณ10,000แต่ของอาร์ตยิงโหดกว่า
เออ คือแสดงว่า มันต้องมีโน้ตฮาวมีความรู้มีเทคนิคอะไรใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า Facebook เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วถ้าวันนี้ถ้าใครยังไม่เริ่ม
ลูกลุงจะนะ
นะครับแล้วมันเริ่มปลายปีเริ่มอีกปีหนึ่งเราจะไม่ได้เริ่มอีกเลย
ค่ะ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เห็นเป็นรูปธรรมอย่างนี้นะครับว่าช่องทางของธุรกิจนี้
ครับ
มันที่จริงแล้วมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เป็นหลายช่องทาง
ครับ
แต่ละช่องทางล้วนแล้วแต่ที่ต้องรู้จริงเท่านั้น
ครับ
ถ้าคุณรู้ไม่จริง
ใช่
ก็คุณก็ไม่มีทางสำเร็จสมมติเป็นช่องทาง face to face คุณก็จะต้องชัดเจนแล้วก็คุณก็ต้องรู้จริงในช่องทางนั้น
มีความรู้จริงใช่
ครับผม
ถ้าวันนี้จะมาช่องทางดิจิตอลก็มันก็สำเร็จได้
ครับ
ค่ะ
แต่คุณก็จะต้องรู้จริงมันแล้วก็ต้องทำแบบที่มันอย่างที่อาร์ตทำนี่แหละ
ใช่ครับ
ทำจริงๆแล้วถ้าเกิดคนที่ทำได้มากกว่าอาร์ตแล้วก็มีความชำนาญได้มากกว่ามันก็จะสำเร็จได้เหมือนกันถูกไหม
จริงๆใช่จริงๆสิ่งที่อาร์ตทำเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับโลกข้างนอกแล้วอะครับที่คนเป็นสาย
เออ
tech จริงๆ
ยังน้อยมาก
โอ้น้อยมากเป็นแค่1%เองมั้งครับทุกวันนี้ที่อาร์ตเรียนเพิ่มเนี่ยเพราะว่าอะไรโอ้ไปเรียนกับคนที่เก่งกว่าเพราะฉะนั้นโอ้โหเราเลยรู้สึกว่าโอ้
ใช่
เก่งขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นหมายถึงว่าถ้าวันนี้ครับตัวเลขของคุณ6 ล้าน
ครับ
ดูนะถ้าตัวเลขของคุณ6 ล้าน
ครับ
ถ้าวันนี้อยากให้มันเป็น12 ล้าน
ครับ
คุณก็สามารถทำได้
อย่างนี้ก็ทำได้
จริงๆก็ทำได้
ทำได้
ถูกไหมแต่จะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองจะไหวไม่ไหวแค่นั้นเอง
ใช่ไหวไม่ไหวเพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่ไหวแล้ว
ก็
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ไหวแล้วตังค์เยอะแยะไปหมดแล้ว
เต็มมากแล้วเวลา
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไว้วางใจเยอะแล้ว
ค่ะ
โอเค
ก็ ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่าไว้วางใจฮะได้ดูแลก็ตอนนี้ก็200กว่าท่านแล้วก็ทุกท่านก็ค่อนข้างที่ประทับใจก็มีปัญหาบ้างนู่นนี่นั่นติดขัดอะไรเราก็ค่อยแก้ไปทีละเปลาะทีละเปลาะ
โอเค โอเค โอเค
แล้วก็เราก็อย่างที่บอกครับเราต้องยืนหนึ่งในประกันเด็กให้ได้นะครับเราต้องยืนหนึ่งเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องการคนที่เป็นที่หนึ่งเท่านั้นที่จะมาดูแลลูกเขา
โอเค เยี่ยม อื
นะครับ
อืม
ม
เพราะว่าวันนี้ถ้าเราไม่ยืนหนึ่งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะต้องควักเงิน 30,000 บาทฝากกับตัวแทนที่ไม่ใช่มืออาชีพเนี่ย
อืม
ไม่ได้นะ
อืมอืมอืม
อันนี้คุณพ่อคุณแม่เขาพูดเลยเพราะว่าหลายๆคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านเนี่ยต้องการ
อืม
อะไรเราก็ต้องจับตรงนั้นให้ได้เท่านี้
โอเค แล้วเป้าหมายต่อจากนี้ครับของอาร์ตบอกพวกเราทุกคนนิดนึงว่าในช่องทางนี้
ครับ
อาร์ตจะ
ประกาศขึ้นตำแหน่งบนเวที
move on ต่อไปเป็นยังไง
ก็ในช่องทาง
สำหรับเป้าหมายของอาร์ตในช่องทางการจัดจำหน่ายของอาร์ตช่องทางนี้
คือก็ทางออนไลน์ก็คงยังต้องเป็นทางหลักของอาร์ตอยู่ แต่ว่าอาร์ตก็
ค่ะ
โอเค
ต้องพัฒนาเรื่องของproduct knowledge ที่เพิ่มเข้ามา เพราะว่าอาร์ต
อ่า
เดี๋ยวมันจะคุยถึงป้ายรอบนึง
ตอนนี้ขายได้อย่างเดียวคือขายได้ประกันเด็กอย่างเดียว
โอเค
ครับ Med Fund พูดได้แต่ว่าไม่100%
จะคุยถึงป้ายรอบนึง ตามคอนเทนต์
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณนะพี่สาวพี่บีที่คอยอาร์ตมึงขายนะอาร์ตมึงขายนะตลอดใช่พี่บีก็ใช่ครับคอยบอกอาร์ตมึงขายนะอาร์ตมึงขายนะแม่บอกอาร์ตขายนะอาร์ตขายคือใครพูดก็ไม่ฟังครับผมจนวันนั้นลูกค้าบอกว่าอาร์ตพี่จะซื้อ
อันนี้คือพี่อะไรนะอันนี้คือพี่สาว
Med Fund กับอาร์ต
เออแล้วทำไง
เอาแล้วไง
ไม่ได้เตรียม
แต่ต้องพูดให้ฟังด้วย
ใช่
เออ
แล้ว
เอาแล้วไง
จะทำไง
ก็พูดได้ครับ
ต้องอ่ะ
อ่า
เพราะว่าอะไรก็คืออย่างที่แม่บอกก็เฮ้ยเราไม่รู้หรอกว่าลูกค้าของเรามีความต้องการยังไง
ใช่ไอ้ยา
แต่ว่าวันนี้ลูกค้า
อืม
request มาเอง
อืม
ลูกค้าคุณพ่อบอกคุณอาร์ตพี่จะซื้อ Med Fund กับคุณอาร์ตทำแบบให้พี่หน่อย อาร์ตก็บอกอย่างนี้ได้ด้วยเหรอครับคุณพ่อ
อืม
แล้วคุณพ่อไปรู้จักอันนี้มาจากไหนโอ้ไม่
อืม
เออ
ต้องสนใจจะซื้อกับคุณอาร์ต
อืมโอ้เยี่ยมเลยเรามีเวลาในจำกัดจริงๆ
ครับผม
ใช่
นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมเชื่อว่าในเวทีต่อๆไปเราคงที่จะได้คุยแบบที่มันจับต้องได้เป็นรูปธรรมมากกว่านี้วันนี้ก็คือประมาณแค่แบบไตเติลแล้วก็แบบ
จริงๆเขามีเทคนิคในรายละเอียด
แบบว่า ใช่ใช่
มี
ในการ
ผมเชื่อ
รายละเอียดเยอะครับรายละเอียดเยอะรายละเอียด
ทำเพจเยอะมาก
ในตัวเขาเนี่ยยังมีอะไรอีกเยอะที่ผมอยากคุยด้วย
ค่ะ อันนี้แค่ 10-20%
มากเลยทีเดียว ผิวๆนะครับผิวๆยังไงก็แล้วแต่นะครับสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ว่า
เออ ค่ะ
คนเราเมื่อเวลาลงมือทำจริงๆ